Minecraft Mod Recommend เย้
Let me down slowly, let me down.
เอาก็กราบสวัสดีผู้แม่มาแล้วผมพบกับผมลิกคุงอีกครั้งวันนี้อยู่ในเกม Minecraft Java Edition หนึ่งจุดสองจุดสอง วันนี้เราจะมารีวิว mod ที่มีชื่อว่า The Time Stop หรือ mod ที่จะทำให้เราควบคุมกาลเวลาได้นั่นเองนะ ซึ่งไอเทมใน mod นี้มีของทั้งหมดอยู่ตามนี้ Decay The Time Clock Time Clock ที่กำลังจะพัง แล้วก็ Reverser แล้วขอมาพูดถึง Decay ก่อน Decay สามารถ craft ได้โดยใช้ Soul Sand เรียงไว้อย่างนี้ เรียงไว้เป็นตัวบวก แล้วก็เอา Nether Star ไว้มาตรงกลาง มันก็ได้ Decay มา พลังของ Decay ก็คือ โอเค เดี๋ยวโชว์ให้ดูเลยดีกว่า พูดไปเดี๋ยวก็ไม่เห็นอยู่ดี พลังของ Decay คือย่อยสลายนั่นเอง เกิดแล้วคนเราถือในนี้เราจะติดสถานะ Wither ด้วย โอเค ขอแก้พลัง Decay เมื่อกี้ พลังของ Decay คือการผุพังครับ <laughs> โอเค ผมจะไม่พูดเป็นย่อยสลายซะงั้น เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน ก่อนที่หน้านั้นเราก็ต้อง game mode ศูนย์ดู อยู่แถวไหนดีนะ อยู่แถวไหนดี อยู่ใกล้ๆหมูแล้วกันว่าหมูจะเป็นอะไรด้วยหรือเปล่างั้นก็ชึบ คือการผุพังแม้กระทั่งสิ่งมีชีวิตนั่นเอง และไอเทมต่อไปก็คือ Time Clock นั่นเอง Time Clock นั่นคืออะไร The World ครับ พูดง่ายๆมันคือ The World นั่นเอง เราจะมาลองกับสิ่งมีชีวิตเลยแล้วกัน นี่รอธนูรอธนู นี่นี่นี่สาวารุโด เราบอกไว้ก่อนเลยว่านาฬิกาอันนี้สามารถใช้ได้เรื่อยๆ ไม่มีวันพังเลย แล้วไปแลกกับว่ามันจะไม่สามารถหาเจอได้ ไม่ใช่ไม่สามารถคราฟได้เออ ต้องเราต้องหาในกล่องเพียงเท่านั้นเพียงอย่างเดียวเลย แต่ก็มันคุ้มอยู่แหละกับพลังที่เราจะได้มา เราสามารถทำได้ทุกอย่างเลยระหว่างโลกหยุดเวลา แถมหยุดได้ไม่จำกัดไม่นับเวลา ไม่เหมือน The World สามารถต่อยสเกลจนตายเลยก็ได้ เวลาเอ๋ยจงเดิน เป็นไงล่ะ เหลือแต่ศพ โอเค เก็บไว้ในนี้ก่อน และเราก็สามารถทำอย่างนี้ด้วย สองอันก็ตายแล้วมั้ง แต่อยากแถม แถมรอบตัวไปเลย The World อืม ดีโอปามีดใช่ไหม ยิงปืนรอบทิศทางเนี่ย จะเห็นรอยกระสุนเป็นแบบ ทู ดี นะ ไม่ใช่ ทรี ดี ใช่ มันเหมือนจะเป็น ทรี ดี แต่เป็น ทู ดี งั้นก็ เวลาเอ๋ยจงเดิน โคตรเท่เลย อันต่อมาไม่เชิงเป็นการรีวิวมากกว่า เพราะมันใช้ได้ มันไม่เชิงใช้อะมันคือกำลังจะพัง อันนี้ก็เจอได้ในกล่องเหมือนกันไม่สามารถคราฟได้ อันนี้เฉพาะคนที่โชคร้ายมากกว่า เพราะมันไม่สามารถหยุดเวลาได้เลย กดคลิกขวาคือพังเลย เนี่ย ไม่ได้หยุดเวลาเลยครับ ดูจากตัวนั้นเนาะ ไม่ได้หยุดเวลา พูดง่ายๆก็คือเฉพาะคนโชคร้าย แต่อันต่อไปนี้เนี่ย สิ่งที่สำคัญกับการใช้พลังหยุดเวลามากหนึ่งอย่างก็คือ Reverser Reverser คืออะไร มันคือการย้อนเวลากลับนั่นเอง เดี๋ยวนะ เดี๋ยวโชว์ให้ดูเลยดีกว่ามันใช้ย้อนเวลาอย่างไง แล้วก็ชึบ ตายใช่ไหมก็กดค้างไว้เลย กดคลิกขวาค้าง ชึบ มันก็จะกลับมามีชีวิตอีกครั้งหนึ่ง Reverser คือการย้อนเวลานั่นเอง แม้กระทั่งศพที่กำลังปลิว มันก็ยังหยุดนิ่งกลางอากาศได้ เอาครับเราใช้เวลาเดิน หยุดเวลา หนึ่ง สอง สาม แถมสี่ มันตายแล้วรอประมาณสัก หนึ่งถึงสอง วิ แล้วก็กดค้าง กลับมาจริงด้วย โอเค Reverser มันจะเก็ต มันจะทำให้รื้อฟื้นบล็อกพังได้ด้วย อ่ะเดี๋ยวเอา decay มาด้วย ถ้าเกิดบล็อกพัง Reverser ก็สามารถทำได้เหมือนกัน ไม่อันนี้ไม่รู้เหมือนกันว่ามันรีเลือดได้ไหมผมก็ไม่เคยลอง Reverser ย้อนมันกลับมา โอเค หลังจากที่อัดไปจบเมื่อกี้แล้วผมเพิ่งมารู้ว่ามันสามารถเปลี่ยนโหมดได้การกด shift และคลิกขวา slow mo บอกเลยผมชอบ มันมาก อ๋อ คลิก อ๋อ เปลี่ยนโหมดและคลิกขวา อ๋อ ไม่รู้ โทษ ขอโทษ มีเวลาเตรียมอาวุธ อืดมาก แล้วกูจะพูด ตามมันความช้าทำไมเนี่ย อ๋อ อ๋อนี่คือเปลี่ยนโหมดแล้วก็ต้องกดคลิกอีกครั้งนึงเพื่อเป็นการใช้เนาะ เอาเนี่ยออกชิป คิดว่า ลองสถานการณ์จริงอยู่อะ Creeper อืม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  โอเค Creeper อ๋อแมนอยู่ตรงโน้น แล้วก็ slow mo โดดยิง อ้าวเฮ้ย คอมมานด์บังเฮ้ย มันโดดยิง กระสุนไม่ออกเลย เท่มาก เวลาเดิน ปกติ เท่มากอะ fast forward มันคือ clock up Fast forward โอ้โห สู้กันแบบความเร็ว โอ้โห เร็วจนเครื่องกูกระตุกเลย เร็วมาก สู้ด้วยความเร็ว ไม่ให้ระเบิดหรอก ไม่ให้ระเบิด โพชั่นน่ะเร็วมาก แมทริก โอ้โห เท่ชิบหาย โอ้โห โคตรเท่เลย The Matrix พอสธรรมดา Slow Mo Matrix คิดว่า Slow Mo กับ Matrix เนี่ย น่าจะใช้ได้มีประโยชน์อ่ะ คือผมคิดว่า Fast Forward เนี่ย มันเหมาะกับการปลูกผักพวกนั้นอะไรพวกนั้นมากกว่า โอเค ไหนๆก็ลอง ที่ไปอ่านเจอมาในไอตัวนั้นมานะ ที่ไปอ่านเจอมา แล้วก็ fast forward ชิป เร่ง เร่งความเร็ว โอ้โห มีประโยชน์อยู่ ทำให้วัชพืชโตเร็ว อันนี้มีประโยชน์แค่นี้แหละ คิดว่าเป็นมอดที่มีประโยชน์ มอด มอดหนึ่งเลยนะ พวกพลังอะไรนี้ นาฬิกาควบคุมกาลเวลานี้โคตรจะมีประโยชน์ในการ ไอ้หลายอย่างอะเออ เอาตัวรอดก็ได้ ทำอย่างอื่นก็ได้ ปลูกผักก็ได้เนี่ย มีประโยชน์ทุกๆอย่างเลย เอากลับไปปกติก่อน ปิดรายการก่อน เอาละถ้าเกิดใครชอบมอดนี้ก็ไปหาโหลดได้ในใต้ description ด้านล่างนี้เลย หรือผมจะถกใส่ลิงก์ไว้ในคอมเมนต์ด้วย เดี๋ยวคุณหาไม่เจอ ถ้าเกิดคุณชอบก็กดไลค์ ใช่กดแชร์ก็ Subscribe ด้วย เจอกันคลิปหน้า บาย